เหมือนไม่มีอะไรนะพี่มันอยู่กับผมไอพีอะ
และเหลืองอ่ะ
โอเค
ไม่มีอะไรพี่ไม่มี
ครับผม
ไม่กดผิดไม่กด ไม่เรา ไม่เราต้องส่งพี่กด ไหนวะ ที่ไหนวะ เราเหรอ
สวัสดีครับพี่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไง
ผมผมขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับพี่
แนะนำเรื่องอะไรล่ะ
พอดีเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเล่นกับตำรวจนะครับ
วิธีการเล่นกับตำรวจ
ใช่เพราะผมเล่นมาสองวันแล้วรู้สึกว่าแบบที่มันติกับที่นี่แบบ แตกต่างกันมากเลยครับพี่พี่พอจะแนะนำได้ไหม
ต่างกันในที่นี้ของเองว่าต่างกันยังไง
คือเหมือนกับว่า ตำรวจที่นี่เก่งกว่าตำรวจที่นู่นมากเลยครับวิธีการเล่นแบบ แปลกใหม่
ใช่ครับใช่ใช่ตำตำตำรวจที่นี่โหดมากครับในเรื่องเวลาอุ้ม
ใช่ใช่ครับ เพราะ หนึ่งเลยคือผมเจอรถประมูลสองคันแล้วเพราะผมไม่มีรถประมูลด้วยครับพี่
อืม
แล้วปืนก็สู้เขาไม่ได้ปืนผมแค่สิบกระบอกเขาน่าจะแบบมากกว่าผมด้วยแล้ว อุ้มยากมากเลยครับผมขอวิธีแนะนำแนะแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
โหเอาตรงแม่งแนะนำยากว่ะ เพราะว่าพวกพี่เองอุ้มก็ซุนเลย ทุกแก๊งอุ้มซุนหมด ซุนจริงๆคือ ถ้าอย่างดูไว้อะดูไว้เขาจะเน้นตีตำรวจ เขาจะเจอแบบตามข้างทางเงี้ยเขาตัดหมด เจอแยกคันสองคันเขาตัดหมดเขารวมตัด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 อย่างเดียวเลยอะ แต่อย่างพวกพี่มันจะพี่จะไม่ค่อยตัดตำรวจก็ก็ตัดบ้างอะแต่ว่า พวกพี่จะรอตัดตอนที่แบบว่าตำรวจเขามาไล่คนในวอมากกว่า ที่จะใช้คนในวอให้ไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามันสถานการณ์มันต้องไฟแล้วเนี่ยถ้ามันต้องไฟกับตำรวจเนี่ยถึงจะเรียกทุกคนมา มันมันมีแค่นั้นมากกว่าหลักๆนะ
ครับพี่ปั
เออ
ปัญหาคือปืนผมไม่พอที่จะไปตำรวจเหรอพี่
ใช่ใช่ปัญหาคือปืน
สิบ สิบกระบอกแล้วตำรวจเขามีเกาะเกาะนาโนแบบโอ้โหกว่าจะหล่น
ใช่ตำ ตำรวจที่นี่ใส่ก่อนอโนทุกคนทุกคนเลย
ใช่ครับ มันเลยแบบยากมากครับแล้วไกอาเขามีทั้งรถประมูลทั้งปืนสามแล้วแก๊งผมมีแต่ปืนสองมีแต่
เทสดีป่ะไอเทส
อืม
ปืนสามแค่สองกระบอกเองมัน ยากมากเลยครับพี่
ซื้อปืนเลย ซื้อสกรูเลย
โอ้ ยังยังใช้หนี้ไม่หมดเลยครับพี่
มีหนี้อะไรวะ
มีหนี้สภาอยู่ครับที่มัลติเวิร์ส
อะ ขึ้นมาต้องใช้หนี้ที่นี่ต่อเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ แต่ตอนนั้นที่เองตีที่เองตีกับไกอานี่เหลือเองคู่เดียวปะ
ใช่ครับเหลือเหลือคู่เดียวแล้วครับพี่และมันเลยยากมากเลย
โอ้ย ถ้าเหลือคู่เดียวเองไม่ต้องสืบเว้ยเหลือคู่เดียวยังไงก็ยากขนาดพวกพี่นะแบบต่อให้อุ้มได้หมดแก๊งอะแต่เหลือคู่เดียวเผลอๆเข้าไม่ถึงสิบเคสเลย
ผมแบบอุ้มได้แค่แบบเคสสองเคสเองครับพี่แบบมันยากมากเลยแบบต่อรีนึงอ่ะ
โอ้ยเรื่องปกติเรื่องปกติเรื่องปกติ อันนี้พูดจริงเรื่องปกติ ยิ่งปืนเอาจริงนะเองอุ้มเข้าได้อะก็ถือว่าสุดแล้วเว้ย ปืนแค่สิบกระบอกอะไม่มีรถพรมแดงอะ แต่เหลือคู่เดียวอุ้มได้สองสามเคสอย่างเงี้ยเคสเดียวสองเคสก็โอเคแล้วดีกว่าอุ้มไม่ได้เลย บางแก๊งนะมีพรมแดงมีปืนเยอะกว่านะ เจอ peak time ไปคู่เดียวอุ้มไม่อุ้มไม่เข้าสักเคสยังมีเลย อันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับผมผมเลยแบบมาขอคำแนะนำที่แบบว่าประสบการณ์ผมน้อยด้วยครับ
เชื่ออย่างแรกมึงต้องขึ้นปืนแหละกูว่านะ ต้องขึ้นปืนให้เยอะอะ เออ ปืนมันต้องขึ้นให้เยอะๆเลยอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีปืนนี่ผมว่ายากจัด
อืมหลักๆยังไงก็ต้องมีปืนอ่ะเดี๋ยวเนี้ย
เพราะว่ารถประมูลผมก็ไม่มีครับแล้วแล้วผมเจอแบบรถประมูลเขาสองคันมาแบบมันไล่ช่วยเคสทีแบบ
คือเอาจริงเอาจริงไอ้เรื่องรถพรมแดงอ่ะมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละแต่หลักๆมันก็เป็นปืนอ่ะ
มันแบบมัน ยากมาก ใช่ครับพี่ใช่
หลักๆมันเป็นปืนมากกว่า อืม
นี้แบบผมก็ไม่รู้เลยว่า ผมต้องควรเล่นยังไงดีเพราะตำรวจโหดมากเลยครับแรมเพจทีเดียวแบบ
โอ้ แรมเพจนี่ไม่ต้องสืบ ตำรวจนี่เขาอยากเล่นมากพี่จะบอกให้ว่าตำรวจเขาอยากเล่นใช่
ใช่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 ครับพี่ แล้วเขาดัก
ตำรวจเขาชอบไฟท์เขาชอบไฟท์
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเขาดักคุกผมไปว่าผมแหกไม่ได้เลยผมแหกคุกเขามาดักแบบมาล้อมคุกเลยอะพี่
อืมมีมีมีมาดักแบบแหกคุกเลย ใช่ถ้าตำถ้าตีถ้าเหลือถ้าเหลือคู่เดียวแล้วตำรวจว่างๆเยอะๆอ่ะซวยบอกเลยซวย
ผมก็เลยแบบจะมา จะ ใช่ผมก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำจากพี่ว่าแบบผมควรอยากจะเล่นแบบวิธีแนวไหนดีอะไรเงี้ยเพราะในไฟท์อะผม ในไฟท์กลางอะผมแบบไหวมากครับแต่ว่าหลังจากนั้นอะผมควรทำไงต่ออะไรเงี้ยครับ
เชี่ยอย่างที่พี่บอกว่ะพี่ก็แนะนำอะไรไม่ได้นอกจากเองต้องขึ้นปืนว่ะ ปืนแม่งปัจจัยหลักจริงตอนเนี้ย จริง แล้วต้องเป็นปืนสามเลยนะถ้าเป็นปืนสองตอนนี้แม่งยิงล้มยาก
ใช่พี่แล้วแก๊งผมมีแต่ปืนสองนั้นเลยพี่แล้วปืนสามมีแค่สองกระบอกเองครับ
โอ้ย แก๊งพี่ปืนสามก็น้อย ไอ้เหี้ยหลักๆพี่ก็ปืนสองหมดปืนสองสามสิบกระบอกอะที่เหลือปืนสามอะ ก็ยังเล่นยากเลย
แล้วแบบกว่าจะยิงก่อนนาโนเขาล่วงมาได้ได้คือแบบยากมากเลยครับ
เล่นยากเล่นยาก อืม ยากยากยาก เอาง่ายๆทุกวันทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยขึ้นปืนมาเพื่อสู้กับตำรวจเว้ยไม่ได้ขึ้นปืนมาเพื่อสู้กับแก๊งหรอกขึ้นปืนมาเพื่อสู้กับตำรวจซะส่วนใหญ่
แลมโบครับช่างแลมโบครับ
แก๊งมันก็ปัจจัยหนึ่งอ่ะมันก็ต้องสู้กันแหละแต่ว่า
ตรงนี้เท่าไหร่ครับช่าง
หลักๆมันก็ตำรวจมากกว่า
อ่าเก้าร้อยครับ
<laughs> ไม่มีใครไหว
อ่ากระเป๋า
เอาเป็นว่ามันไม่มีใครไหวหรอกเว้ยเชื่อกูเถอะ เชื่อกู
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ขอ
มึง ขึ้นปืนให้เยอะอะเผลอๆมึงขึ้นปืนเยอะก็ยังไม่ไหวเว้ยแต่ก็มันก็ต้องเล่นตามมีตามเกิดอะมึงก็เอาปะ
ได้ครับพี่
เออมันมันก็ไม่มีมันจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมันตีหรอกเว้ยแต่แค่ว่าตำรวจที่นี่มันเป็นระบบกว่าแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่มันมันมันเล่นกันมานานอ่ะตำรวจตำรวจที่นี่มันเขาเริ่มเล่นกันมานานอ่ะ แล้วจนแบบเขาเริ่มแบบเป็นแผนเป็นระบบมากขึ้นฝีมือตำรวจก็ไม่ธรรมดา
เพราะว่าตำรวจที่นี่เก่งเก่งมากเลยครับแบบว่าแบบ เขาแบบ คือเขาจะพูดเสมอว่าแบบเอาปืนมูลรถแก๊งให้ตกก่อนเสมอ
ใช่ใช่
ที่เขาพูดแบบนี้
ใช่ใช่
เรียบร้อยครับลูกค้า
หลักๆก็ประมาณนั้น
เหมือน feel เหมือน feel แก๊งชนแก๊งเลยเหรอพี่เล่นเล่นตีกับตำรวจ
ใช่ไม่ไม่ต่างจากแก๊งเลยตำรวจอะเขาเหลือแค่ปล้นตัวมึงกับห่อมึงอะแค่นั้นแหละเขาก็ไม่ต่าง
ใช่
อะไรอ่ะ
จากแก๊งแล้วที่เหลือ
ใช่ครับพี่ ผมสู้ยากมากเลยแบบเหนื่อยมากเลยครับสองวันนี้เหนื่อยมาก
อันนี้มึงตอนที่มันติมันมีป่าวะแบบ เอ็ม เค ทู บนฮออย่างเงี้ยมีป่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับพี่
เออมึงยังไม่เคยเจอยุค เอ็ม เค ทู บนฮอสินะ
เรียกคนนรกอ่ะ
นรกสัตว์พี่บอกเลยถ้ามึงเคยเจอยุค เอ็ม เค ทู บนฮออะ พวกพี่ เจอมาหมดแล้ว หลายๆแก๊งอะเจอมาหมดแล้ว วิธีอะไรวะพี่ปอสวัสดีครับพี่แค่ต้องพยายามเหรอวิธีเดียว มีวิธีเดียวอะพยายามไอ้เหี้ยพยายาม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีอะพี่แต่มันเป็น taser แทน
ผมก็ ผมก็
เออ
ไอ้บนหอ
พยายามแล้วพี่พอดีหลังตีสามปุ๊บพอแบบ peak time หลังตีสามพอตำรวจน้อยปุ๊บเขาก็ทักมาแบบว่าเออเขาไปพักแล้วนะหลังตีสามแบบพอตำรวจน้อยปุ๊บเขาพักเลยผมก็เลยแบบ
เออ
ผมต้องเล่นยังไงดี <laughs> ทีนี้
คือยังไงใครพักเลยอีกแก๊งอะเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่พี่ใช่ครับพี่
มัน มันมันก็แล้วแต่เองอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่นี่เวลาเล่นกันพอดึกๆประมาณตีสามตีสี่เขาก็มักจะโทรบอก กันว่าเออฝั่งตรงข้ามจะพักนะอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะบ่อยก็ก็ก็แทบจะทุกแก๊งนะแทบแทบมีแค่ดูไว้อะที่ที่ที่ไม่เคย ที่ที่ไม่มี พวกพี่เองก็ยังมีเลยบางที ตอนพี่ตีกับดูไว้อะพี่ก็มีโทรแบบบอกเขาว่าแบบเออพวกผมจะพักนะอะไรเงี้ย แบบไม่ไหวเหนื่อยอะไรเงี้ยเออ แต่คือถ้าเจอในเมืองเขาก็ตีได้ปกติอะแหละ อืม ใช่ไหมที่เองสื่อก็คือเขาโทรมาหาเองเขาบอกจะพักเองก็ไม่รู้จะเล่นยังไงต่ออย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่แบบจังหวะแบบว่าช็อตที่แบบ เหมือนเขาแบบ หลังเที่ยงคืนใช่ไหมพี่แบบพอ fight ผมชนะปุ๊บเหมือนเขาเข้ามาช่วยเพื่อนออกเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเขาทยอยออกทยอยออกไปครับ
เออเออ
ใช่ใช่
มันไอตรงนี้มันมันมันแล้วแต่คุยว่ะ ตรงนี้มันแล้วแต่คุยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็ให้พักแหละแต่ถ้าเขาเจอเขาก็ซัดใช่ หลักๆมันก็มีแค่นั้นแหละ อืม
ได้ครับพี่ขอบขอบขอบคุณมากครับ
เออพี่ก็แนะนำอะไรเองไม่ได้ไม่ได้มากหรอก ไอ้เหี้ยเพราะหลายๆแก๊งแม่งก็ซุนเว้ย นอกจากว่ามึงเล่นฮาร์ปอ่ะยี่สิบยี่สิบอ่ะมันก็ช่วยลดตำรวจไปได้ระดับหนึ่งอยู่แต่ถ้ามึงตีหลายคู่เกินสามคู่ขึ้นไปตำรวจมันก็กลับมาทำงานเต็มระบบมึงก็เหนื่อยอีกเหมือนเดิม คือพอมันมีคู่หนึ่งอ่ะคู่สองคู่สามมันมักตามมาเสมอแหละ
ครับพี่
เออมันเป็นมันก็เหมือนไม่ต่างกับที่นู่นอ่ะ
ผมผมว่าผมน่าจะต้องเล่นหาแบบว่าแบบลองลองศึกษาวิธีการเล่นตำรวจดูก่อนครับพี่ ไม่งั้นผมผมไม่รู้เรื่องเลยว่าวิธีการเล่นที่นี่เขาเล่นกันยังไง
อืม เออแต่แต่ที่นี่ตำรวจโหดกว่าที่นู่นเยอะโหดกว่าที่มันตีเยอะโหดมาก
ใช่ครับโหดโหดโหดมากครับ
ที่มันตีอะตำรวจโหดเรื่องอะไรวะเรื่องงานดำแต่ที่นี่อะตำรวจโหดเรื่องเวลามึงอุ้มคน
ใช่ครับ
ซึ่งมันที่นี่อะมันมันมันเว้ยมันโคตรมันอะเวลามึงตีกันอะมึงมันมากเพราะว่า มันมีทั้งแก๊งทั้งตำรวจมาเนี่ยมันจะมันมันเหี้ยๆอืมแต่พอเป็นที่นู่นตำรวจเขาจะไม่สู้กับเคสที่อุ้มไม่ค่อยไหว เออ นอกจากว่าเขาใช้จำนวนเข้าแลกอะ แหละเดี๋ยวว่ากันสู้ๆไว้พยายาม
ได้ครับพี่ขอบขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เออ โอเค เอ้ยแต่มึงสุดนะมึงมาถึงมึงตบไกอาได้เนี่ย มึงสุดอยู่มึงสุดอยู่มึงสุด
ขอบคุณมากครับพี่ขอบ
โคตร
อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฟี้ยวอ่ะ
เออชื่อมึงดังกระชอนอยู่
ไม่พี่อะ โอเปียมขอคืนได้ไหมครับพี่เมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโคตรยากอะพี่
โอ้ยาก เหี้ยเราเองยังซุนเลยสัตว์
อืม ไม่ต้องต้องหาจังหวะแบบว่า <laughs> หลังรีอะไรเงี้ย
เออ ส่วนใหญ่ที่มันจะสกอร์ไหลๆก็หลังเที่ยงคืนแหละ
ใช่พี่
เออสกอร์ไหลๆหลังเที่ยงคืนจะไหลสุด
แต่เขาอุ้มเข้าใช่ไหมพี่
เออแต่เขาก็อุ้มเข้านะ
เฟี้ยวอยู่นะ
ไม่มีพรมแดงปืนน้อยแต่ก็อุ้มเข้านะก็ถือว่าเฟี้ยวอ้าวไอ้เหี้ย
อืม